สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญพระร่วงยุทธหัตถีปี 13 นะครับ อีกหนึ่งเหรียญดีที่น่าใช้นะครับ พิธีใหญ่นะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ มีความคมชัดนะครับ เหรียญ สังเกตหน้าตานะครับ จะติดชัดเจนนะครับ ไม่เบลอนะครับ นิ้วมือนะครับ ติดชัดๆ ในบริเวณฝ่ามือนะครับ จะมีจุดสังเกตนะครับ จะมีลักษณะเป็นวงๆนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อาจจะติดมาจากในบล็อกนะครับ มีลักษณะเป็น วงกลมๆนะครับ อยู่ในฝ่ามือ เนี่ยครับ ทั้งสองข้างนะครับ บริเวณร่อง ของ สะดือนะครับ มีความลึก นี่นะครับ กลมนะครับ มนลึก รายละเอียดโดยรวมนะครับ มีความคมชัดนะครับ เส้นรัศมีแรงปั๊มกระแทกนะครับ กระจายอยู่ทั่วพื้นเหรียญนะครับ เนี่ยครับ เส้นรัศมีปั๊มแรงกระแทกนะครับ กระจายอยู่ทั่ว ท่อนขานะครับ มีความล่ำคมชัดนะครับ เส้นรัศมี จากแรงปั๊มกระแทกนะครับ กระจายอยู่ทั่ว เกตในร่องนิ้วนะครับ แล้วก็ฝ่ามือนะครับ ด้านล่างนะครับ เส้นรัศมีก็กระจายทั่ว พื้นเหรียญ ลวดลายนะครับ ลายแกะชัดลึกนะครับ มีความคมชัด มีมิตินะครับ แกะงดงามนะครับ มีมิติ แข้งดูเห็น ด้านข้างนะครับ เป็นสันคมชัด ต่อมานะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีลักษณะเป็นแอ่งลงมานะครับ เป็นแอ่งลึกลงมาเลย เว้า เนี่ยครับ แอ่งลึกลงมาเลย และจุดที่สังเกตได้ชัดนะครับ ก็จะเป็นเส้น เสี้ยนนะครับ เส้นรัศมี แรงปั๊มแรงกระแทกนะครับ จะสังเกตได้ชัดเลยกระจายอยู่ ทั่ว ผิวเหรียญเลยนะครับ เป็นธรรมชาติเลย ต่อมานะครับ มาดูที่ช้างนะครับ บริเวณโดยรวม เส้นเสี้ยนเส้นรัศมีธรรมชาตินะครับ จะกระจายอยู่ทั่ว งวช้างมีความล่ำนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ติดเป็นสันแท่งนะครับ แต่ว่ามีความไหลของตัวหนังสือนะครับ ไหลชนขอบ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบตัดนะครับ ตัดมีความฉีกนะครับ ตัดฉีก นี่นะครับ รายละเอียดโดยรวมประมาณนี้นะครับ มีความคมชัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีนะครับ ที่น่าใช้นะครับ พกพาติดตัว ขอบคุณมากนะครับ